หมูไม่มีฮะที่นี่มังสวิรัตินะฮะไม่มีนะฮะ อ่ะ
คุณป๊อกมีไหมคะ
มีป๊อกไหมมีป๊อกไหมสองแล้วครับสองแล้วครับสองแล้วสองแล้ว
ป๊อกแล้วก็ปี
เร็ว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 
คุณเสกค่ะ
คุณเสกคุณเสกอยู่วงคารวะหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ รับไม่รับ รับเอาถูกต้องเอาไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก นี่คือหัวใจใช่ไหมยังไม่ถึงสักทีเดียว เอาละครับใครพร้อมจะตอบคำถาม
ยัง
ยกมือ เชิญครับเชิญครับเชิญ
เชิญค่ะ
คำถามยากมาก
คำถามต่อไป
คำถามยากมาก พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ เอามือกดไว้ที่แป้นนะฮะเอ้ยไม่มีแป้น
เดี๋ยวก่อนจะตอบคำถามเราถามนิดนึงก่อน วัน คุณพี่มาจากจังหวัดไหนคะ
พี่มาจากสมุทรสาครราชบุรณะไม่ใช่ค่ะมาจากราชบุรณะพระประแดงพระประแดง
<laughs> เอาให้แน่เอาให้แน่พระประแดงมาอยู่กี่วันแล้วมาชุมนุมกี่ครั้งกี่วัน
ค่ะพระประแดงค่ะ มาสม่ำเสมอแต่ไปทุกที่นะคะ
แต่ไปทุกที่นะครับ
ค่ะไปทุกที่แต่ว่าของ สันติอโศกเรียกอะไรนะของ
กองทัพธรรม
กองทัพธรรม
ครับ
เมื่อปี 50 51 52 53 จะมาอยู่ที่นี่ประจำแต่ช่วงนี้ที่กระจายออกไปเนี่ยทางพี่เนี่ยสะดวกที่จะเดินไปทางสวนลุมเพราะขึ้นรถไฟฟ้าไปได้เลยค่ะ
ครับ แต่นั่นไม่ใช่คำตอบแต่นั่นไม่ใช่คำถามนะครับ
ค่ะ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 
ค่ะ
คำถามหัวใจของตลาดอารยะมีอยู่ว่า ร้องเพลง ให้เราฟังสักหนึ่งเพลงของการชุมนุมครั้งนี้นะครับพร้อมหรือยังครับ
ของการชุมนุมเหรอ
9 เดือนคุณจะร้องไม่ได้เลยสักเพลงหนึ่งเชียวเหรอ
เพลงชุมนุม
ฮะ9 เดือนแล้วนะ
สู้ไปอย่าได้ถอย
หนึ่งหนึ่งสองสาม
สู้ไป อย่าได้ถอย ช่วงคอยเอาให้ช่วยอยู่ ลายตู้ สู้สู้ความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไกลสู้ไปไงสู้มันเขาฟังวาดเขาจะฟัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ
สมน้ำสมเนื้อ
ถ นัดเต้นค่ะ
อ๋อถนัดเต้นนะฮะ
ถนัดออกแรง
ถนัด ทีหลังต้องมาเก็บรายละเอียดด้วยนะครับพร้อมหรือยัง
ขอบคุณมากค่ะน้ำกระเจี๊ยบแดงค่ะ
คราวนี้ขอคนที่พร้อมจะตอบคำถามจริงๆเมื่อสักครู่นี้ซักซ้อมเล่นๆเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้คำถามของจริงแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วคนเดิมได้อยู่นะฮะคนเดิมได้อยู่พร้อมแล้วยกมือ เชิญครับเชิญครับอันนี้ก่อนคนไหนคนไหน
พี่ มาค่ะ
สีเอา
มาทั้งสองคนเลยค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะ
ทั้งสองท่านเลยทั้งสองท่านเลยทั้งสองท่านเลย เอ๊ะแต่นี่ชาวเสียสันติอโศกประเด็นแต่งอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่เอาคนไหนก่อน เอาท่าน เชิญครับเชิญครับคำถามมีอยู่ว่า
ก่อนอื่นถามชื่อก่อน
ถามชื่อก่อนถามชื่อก่อน
ชื่อเล่นชื่อตุ่นค่ะ
พี่จุน
ชื่อตุ่น
พี่จุ๋มนะฮะ
ตุ่นตุ๊กตุ่น
พี่ตุ๊กตุนพี่ตุ๊กตุนพี่ตุ๊กตุนมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัดหาดใหญ่ค่ะ
มาจากจังหวัดหาดใหญ่นะฮะ
เพิ่งตั้งใหม่ใช่ไหมคะ ใครเป็นคนตั้งให้คะ
ค่ะ นี่ ถ้าไม่มีคุณยิ่งลักษณ์นี่ไม่ได้เป็นจังหวัดแน่เลยค่ะ
ขอถามนิดนึงนะครับหลักการของตลาดบุญนิยม หลักการตลาดบุญนิยมคืออะไร เท่าที่ผมมีคำตอบอยู่เนี่ยมันมีอยู่5ข้อแต่สามารถตอบได้สัก2ก็พอถ้าถูกนะครับถ้าถูกก็พอแล้วนะครับหลักการของตลาดบุญนิยมคืออะไร
หลักการคือ อยาก แบ่งปันค่ะขายของสินค้าราคาถูกให้ จำกัดชิ้นเพื่อที่จะให้ ได้ใช้กันทุกๆคนนะคะ
ครับถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก เอานะเอานะ
อีกข้อหนึ่ง
ผมขอตอบนะครับ1ก็คือของดี2ราคาถูก3ซื่อสัตย์4มีน้ำใจและ5ขายสดงดเชื่อนั่นก็คือการที่เขาเรียกว่าเครดิตเหนือเครดิตตกลงถูกไม่ถูก ถูกต้องครับถูกต้อง ขอมอบน้ำสกัดชีวภาพลูกยอคุณพี่พึ่งให้เลยพี่พึ่งให้เลยขอบคุณนะครับขอบคุณที่ร่วมนะครับขอบคุณที่ร่วมสนุก
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นึกว่าจะมอบให้คุณหมอเพราะคุณหมอตอบตั้ง5ข้อ
อดีตผมมีโพย
ต่อไปค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ต่อไป
พี่ชื่อพี่แนนค่ะหรือชื่อจริงก็ชื่อพรชนกชุ่มชื่นค่ะ
ค่ะมาจากจังหวัด
มาจากจังหวัดหาดใหญ่เหมือนกันค่ะ
มาจากหาดใหญ่เอ๊ะหาดใหญ่มาเยอะนะหาดใหญ่มาเยอะนะครับ ผมขอถามนะครับว่า นโยบายการค้าของชาวอโศกมี5ข้อเหมือนกันนะครับมี5ข้อเหมือนกันนโยบายการค้าของชาวอโศก มีด้วยกัน5ข้อเอาสัก2ก็พอนะถ้าถูกนะมีอะไรบ้างครับ
นโยบายของชาวอโศกก็คือ
ครับ
ขายของต่ำกว่าทุนก็
ขายของต้องต่ำกว่าทุน
ขาดทุน ก็คือกำไรค่ะ
ครับมีอะไรอีกครับ
แล้วก็อยากให้ประชาชน ได้รู้จักใช้ของดีค่ะ
ครับ มีอะไรครับ
ได้รู้จัก
ยังไม่ถูกซะทีเดียวนะ
ยังไม่ถูก
มันเฉียงไปเฉียงมานะแต่ว่านโยบายของการค้าของชาวอโศกเขาจะมีอยู่5ข้อมีอีกไหมมีอีกไหมขยายความอีกสักหน่อยนึง
ก็อยากรณรงค์ให้ประชาชน ได้ใช้ของที่มีคุณภาพแล้วก็ลดละ ของที่ปราศจากเคมีอะไรพวกนี้
ครับผม
ใช้ของที่มีประโยชน์ค่ะ
ครับผมขอตอบนะครับข้อที่1ก็คือขายถูกข้อที่2คือไม่ฉวยโอกาสข้อที่3ก็คือชาวอโศกที่จะต้องเป็นคนขายที่ต้องเป็นคนขยันแล้วก็อุตสาหะ และข้อที่4คือประณีตประหยัดและสุดท้ายก็คือซื่อสัตย์แล้วก็เสียสละเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่อยากจะขายของแต่ของที่ขายเนี่ยจะต้องทำมาจากใจแล้วก็ไม่หยาบๆอ่ะต้องประณีตด้วยนะครับขอบคุณมากถือว่าถูกนะถือว่าถูกนะครับ
จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราไม่ได้บอกพี่ๆน้องๆหรอกแต่คุณหมอเนี่ยเปิดโพยถามนะคะแต่พี่น้องตอบถูกตอบถูก
ใจนะคะขอบคุณมาก
ตอบถูกทุกข้อ
แสดงว่า
ค่ะ
เลย
เป็นแฟนตัวจริงค่ะแฟน
ครับ
ตอบถูกใจตอบถูกใจ
พันธุ์แท้ของกองทัพธรรมนะคะของสินค้าชาวอโศกตอนนี้ยังมีอีกไหมคะ
ครับ มีอีกหนึ่งคำถามนะครับ
ค่ะมีอีกหนึ่งคำถาม
ขอ ผู้ที่กล้าและอยากจะตอบคำถาม1 2 3 มีครับขอเชิญครับขอเชิญครับเสื้อสีชมพูเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
มีสุภาพบุรุษมากไหมคะ
เอาละสิลุ้นมากๆ
พี่อ้วนพี่อ้วน
คนนี้หน้าตาคุ้นๆนะคะ
ไมโครโฟนของพี่มดไม่ค่อยดังเลย
เป็นขาแดนซ์ประจำขาแดนซ์ประจำ
ผมขอถามนะครับ จงบอกชื่อร้านค้ามาสัก3ร้าน พอจะจำได้บ้างไหมครับ
ร้านค้านี่เนี่ยเหรอคะ
ร้านค้าที่นี่แหละ
ที่ขาย
อ๋อ
ครับ
ในตลาดอาริยะ
ค่ะจำได้ค่ะ
เชิญครับ
นะคะชุมชนปฐมโศก
ชุมชนปฐมอโศกขายอะไร
ค่ะ ก็ขายพวกของทุกอย่างอะค่ะขายในพวก <laughs> น้ำมันยาหม่อง
ยาหมอง
ค่ะขายยาหม่อง
ถูกไหมถูกไหมพี่มดถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกนะครับเอาร้านที่สองร้านที่สอง
ค่ะร้านที่สองของ ราชธานีอโศก
ราชธานีอโศกขายอะไรยกตัวอย่างมา
ขายข้าวค่ะ
ขายข้าวถูกไม่ถูกคุณมด ถู
ถูกไหมคะ
ข้าวด้วย
กเอาร้านที่สามร้านที่สาม
ร้านที่สาม ก็จะไม่ทราบว่าขายอะไรนะคะก็คงจะเป็น ภูผาฟ้าน้ำ
ภูผาฟ้าน้ำขายอะไรไม่รู้
ก็รู้ค่ะ
รู้อะไรขายอะไรเอ่ย
ขายพวกข้าวพวก
ขายพวกข้าวถูกไม่ถูก
งาพวก ถูกไหมคะงา <laughs> พวกข้าวพวกงาค่ะ
บ้านลาดไม่มีมาขาย
บลาด
ราชธานีอโศก
ราชธานีอโศกไม่มามีแต่ขายอาหารค่ะ
ราชธานีอโศก
มีแต่ขายอาหารมีแต่ขายอาหารอ้าว
พี่ ภูผาฟ้าน้ำก็ขายแต่อาหารงวดนี้
ค่ะ
<laughs>
เอาที่ในตลาดอาริยะค่ะ
อ๋อในตลาดเหรอคะอ๋อในตลาดอริยะ หมอเขียวค่ะน้อง
หมอ
ชื่อร้าน
บอก
เขียว
อะไรคะบอกร้านบอกชื่อร้านมา
ร้านหมอเขียวค่ะร้านอะไรเอ่ย
ชื่อร้านไม่ได้ชื่อร้านหมอเขียว
แพทย์วิถีธรรม
แพทย์วิถีธรรม
โอ
นี่โอ้
ค่ะ
เคถูกต้อง
โห ผีพายกระซิบดังดังนะ
อันจริงนะคะที่ถามว่าจะบอกว่าให้กล้าเนี่ยนึกจะมาถามเรื่องการเมือง
ครับ อ๋อนี่จะมาถามเรื่องการเมือง
ที่บอกว่ากล้าไหมอะค่ะ
ไม่ได้วินาทีนี้เราจะถามเรื่องของตลาดอาริยะก่อน
อ๋อ เหรอคะ
แต่ถือว่าถูกแล้วกันนะครับอ้าวมอบของรางวัลให้แล้วกันมอบของ
ค่ะ
ค่ะ
รางวัล
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ให้
ค่ะ
พี่อ้วนค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้พี่มด
คืน
อ๋อให้คืนให้คนอื่นเหรอคะ
อ้าวให้ไปเลยให้ไปเลย
อ๋อแปลว่าจะให้ถามคนอื่นต่อนะคะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมาก
ะ คือว่าพี่เขาอยู่หน้าเวทีตลอดไงไม่ค่อยได้ไปช้อปปิ้งเท่าไหร่
ค่ะ
พร้อมหรือยังพร้อมจะขึ้นมาอีกหรือยัง
มีใครจะรับรางวัลอีกคนหนึ่ง
แต่ตอนนี้นักร้องเราลอยอยู่แล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวพักก่อนละกันใครที่ยังอยากจะตอบคำถามไปหาคำตอบมาให้ได้ว่าอุดมการณ์ของตลาดอาริยะคืออะไรมี
อ๋อ
อ๋อ
3ข้อ
จะอยู่ตามป้ายนี้นะคะจะมีป้ายนิทรรศการอยู่แถวนี้นะคะ
อุดมการณ์ตลาดอาริยะคืออะไร1 2 3มี3ข้อ
ค่ะ
และเดี๋ยวพร้อมแล้วขึ้นมารับรางวัลกัน
หรือไม่ก็กระซิบถามกับชาวอโศกได้นะคะอุดมการณ์ของพาณิชย์บุญนิยมคืออะไร
ผมจำได้ว่า ที่เขาร้องเพลงอะอะไรนะ Our loss is our gain อะไรพวกนี้มันแปลว่าอะไรเนี่ย
ประมาณนั้นเลยนะคะ
นะแปลว่าอะไรเนี่ยนะครับพระเป็นแนวคิดพระราชดำริพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้น
ถ้างั้นทิ้งคำถามเอาไว้
ค่ะ
ทิ้งคำถามเอาไว้
มีเวลาที่จะไปเสาะหาคำตอบเพื่อ
ให้พี่น้องหาคำตอบ
ครับ
มารอรับรางวัลในรอบต่อไป
แต่ตอนนี้ไป
ลำวงกับพี่ชาวนา3เพลงแต่ว่าเดี๋ยวถามก่อน พี่ชาวนาบอกว่ามีชาวนามาจากกระทรวงพาณิชย์40 คนอยู่ทั้งหน้าเวทีบ้างไหมคะ
อยู่ตรงไหนบ้างคะ
มีชาวนาจากกระทรวงพาณิชย์มายกมือให้หน่อยยกมือให้ดูหน่อย
พี่ชาว นาจากกระทรวงพาณิชย์อยู่ที่ไหน
กลุ่มชาวนาจากกระทรวงพาณิชย์ค่ะขอดูมือหน่อยค่
มีไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้วมาที่นี่เลยครับแต่เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าเขากระจายไปหลายเวทีด้วยวันนี้พอมาถึง
ะ
อ๋อ
ปุ๊บมาหลายรถตู้แต่ว่าก็กระจายไป3เวทีแถวนี้นะครับเอาเหลือเท่าไหร่มาเลยครับเหลือเท่าไหร่มาเลยและตอนนี้ไปพบกับตัวแทนชาวนาครับขอเรียนเชิญครับ
ไม่เป็นไรค่ะแดนซ์ประจำของเราหน้าเวที ค่ะ
เชิญพี่เพชรค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับพี่เพชร
ปรบมือดังๆต้อนรับตัวแทนชาวนาจากกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ไม่ตัวไหนก็ได้ครับ ได้ครับ สวัสดีครับมวลมหาประชาชนครับผม มีมวลมหาประชาชนอยู่ที่ไหนก็มีศิลปินเชียงบ่าเชียงไรนะฮะสู้เพื่อชาติ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมให้มีความสุขทุกท่านนะฮะ มาไม่เป็นการเสียเวลามาฟังเพลงนะฮะ วันนี้ก็ได้มามีโอกาสมาเยี่ยมเยียน กลุ่มมวลมหาประชาชนที่สะพานผ่านฟ้านะครับปกติผมก็อยู่กับกระทรวงพาณิชย์นะฮะและก็ตอนนี้รวมกลุ่มชาวนาอยู่กับหลวงปู่พุทธอิสระนะครับผม เชิญเพื่อนสนิทมิตรสหายมวลมหาประชาชนออกมาเต้นหน้าเวทีได้นะครับผม โลกนี้มีอะไรน่าแปลกจริง เรื่องผู้หญิงพูดไปและเบื่อจัง อย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชังอย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชังขอพูดอีกครั้งเถอะนะน้องนางก็อย่าเพิ่งชิว ปากแดงๆตากลมๆปล่อยผมช่อ อกโตๆเหมือนแตงโมที่หิวแต่ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็วแต่ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็วน่ากลัวของหิวเอามาแต่ของปลอม <laughs> ที่หัวเราะยังไงหัวเราะจะชนะแล้วนะครับผม ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอมตัวแม่เนื้อหอมปลอมไว้หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิมหน้าอกเสริมใส่ฟองน้ำกันให้ยุงผิดกับยายของฉันละที่บ้านทุ่งเอายายของฉันละที่บ้านทุ่งแกปล่อยเสื้อเลยพุงยานเป็นถุงกาแฟ <laughs> สมัยนี้ของปลอมทั้งนั้น ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว ก็ยาวเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอม สงสัยข้างในคงเป็นของปลอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอมโอ้แม่เนื้อหอมปลอมไว้หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิมหน้าอกเสริมใส่ฟองน้ำกันให้ยุงผิดกับยายของฉันละที่บ้านทุ่งเอายายของฉันละที่บ้านทุ่งแค่ปล่อยเสื้อเลยพุงยานเป็นถุงกาแฟ <laughs> สมัยนี้ของปลอมทั้งนั้น ขอบคุณมากครับมวลมหาประชาชนที่เสียงตบมือนะฮะ มาฟังไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้ก็